ประกันชีวิตก็คือพินัยกรรมเงินสด ทั้งประกันชีวิตและพินัยกรรมต่างก็มีความเหมือนและความต่างค่ะ มาดูในแง่ความเหมือนกันค่ะ ข้อที่ 1 มีการระบุผู้รับผลประโยชน์ชัดเจนในเล่มกรมธรรม์เหมือนกับพินัยกรรมที่มีการระบุทายาทผู้รับมรดก ข้อที่ 2 วันนี้คุณมีประกันชีวิต ความคุ้มครองอยู่ที่ 10 ล้านบาท ก็เปรียบเสมือนคุณมีมรดก 10 ล้านบาทไว้ให้กับทายาทค่ะ ส่วนในแง่ของความต่าง ถ้าคุณจะเขียนพินัยกรรมให้กับทายาท 10 ล้าน คุณก็ต้องมีมรดก 10 ล้านก่อน คุณจึงจะสามารถเขียนพินัยกรรมและยกมรดกให้กับทายาทได้ แต่ เวลาคุณทำประกันชีวิต ความคุ้มครอง 10 ล้านบาท คุณไม่จำเป็นต้องมีเงินสด 10 ล้านบาทค่ะ ขอเพียงแค่คุณมีความสามารถในการชำระเบี้ยประกันจนครบสัญญาตามที่ระบุไว้ในเล่มกรมธรรม์และตามแบบแผนที่เราซื้อไว้ค่ะ เราก็สามารถมีมรดก 10 ล้านให้กับผู้รับผลประโยชน์ได้ ส่วนข้อแตกต่างข้อที่ 2 ค่ะ ในการเขียนพินัยกรรม คุณจำเป็นต้องมีทนายความในการเขียนพินัยกรรม แต่ในการทำประกันชีวิต คุณมีตัวแทนประกันชีวิตในการทำสัญญาเล่มกรมธรรม์ให้ค่ะ และที่สำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน คุณสามารถเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ได้ตลอดเวลาเลย เกิดว่าในอนาคตเราอยากจะยกให้ใครหรือไม่อยากยกให้ใครแล้ว ก็สามารถเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ได้เลยค่ะ